สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับรายการเม้าท์ทองมองเทรนกับพวกเราสองคนนะครับ
ครับ
ก็ผมนิวครับผม
กับผมฟิลครับ
อ่าก็วันนี้มากลับมาสองคนเหมือนเดิม
อ่าใช่ครับ
นะครับ ราคาทองคำเป็นยังไงบ้างครับคุณฟิล
ก็ตัว gold spot ก่อนแล้วกันนะครับอ่า gold spot เนี่ยยังค่อนข้าง sideway ถึง sideway down นะครับในระหว่างวันนะครับ
ครับ อืม
อ่าช่วงเช้าเนี่ยอยู่แถวประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด เหรียญนะครับ ล่าสุดนี้ลงมาเล็กน้อยครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญนะครับ
อืมครับ
ขณะที่ตัวค่าเงินบาทเรียกว่าเป็นไฮไลท์วันนี้เลยนะ <laughs> ขึ้นมายาวเลยครับ
กลับมาอ่อนค่านะครับ
ใช่ครับอ่อนค่ามากวันนี้นะครับ ล่าสุดนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด
เจ็ดกว่าๆเนาะ
ใช่เจ็ดกว่าแล้วนะครับ ช่วงเช้านี่อยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหก อยู่เลยนะครับ
อืม
ก็อ่อนค่ามาประมาณ สิบ กว่าสตางค์ได้นะครับในส่วนของค่าเงินบาทเราทำให้ตัว
ครับ
ราคาทองคำในประเทศตัว เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ
อืม ครับ
ก็ สถานการณ์ ในส่วนของราคาเป็นประมาณนี้นะครับ
อืมครับไม่ค่อยไม่ค่อยผันผวนเท่าไหร่
ที่ ใช่ครับ ค่ะที่ประเด็นเราต้องติดตามนะครับ มาอัปเดตกันหน่อย เริ่มที่ประเด็นเล็กๆกันก่อนเลยนะครับละกันนะครับ ล่าสุดนี้อิตาลีครับได้ออกมาคาดการณ์ จี ดี พี ปีนี้นะครับ คาดว่าจะโตได้แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ
ครับ
ก็และยังมีการดำเนินนโยบายการขาดดุลงบประมาณต่อเข้าสู่ระบบ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ครับ
อืม
ก็เป็นประเด็นนะครับที่เรียกได้ว่ากดดันในส่วนของค่าเงินยูโรเล็กน้อยนะครับ
ครับ
ในระยะสั้น แต่ถ้ามองกันในระยะยาวจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่าประเด็นนี้เนี่ยมันส่งผลให้เงินนะครับกลับเข้า safe haven นะครับอย่างทองคำ
อืม ครับ
ก็เนี่ยแหละเป็นประเด็นหนึ่งมาก่อนเลยนะครับขณะที่
ประเด็นนี้ก็ยังมองเป็นบวกใช่ไหมครับ
ใช่ระยะยาวมองเป็นบวกระยะสั้นอาจจะมีการอ่อนค่าของยูโรเล็กน้อยนะครับ
อืม ครับอืม
ในส่วนนี้ ขณะที่ต่อมาครับมาพูดถึงสำนักงานสถิติจีนครับประกาศตัวเลขกำไรภาคอุตสาหกรรมประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ติดลบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เยือนเยียครับโดยหลักๆเนี่ยมาจากภาคอุตสาหกรรมการผลิตยานยนต์นะครับที่มีกำไรลดลง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ลดลง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ภาคยานยนต์
เกือบครึ่งนะครับคุณฟิลอืม
เกือบครึ่งอ่ะผมว่ามันไม่ใช่สถานการณ์ปกตินะ
อ่าครับ
ใช่ยิ่งบวกกับในช่วงที่ผ่านมาปลายสัปดาห์ก่อนมี inverted yield curve บ้างสัญญาณจะเกิด
อืม
recession กันบ้างนักลงทุนก็เริ่มพูดถึงในส่วนของประเด็นนี้กัน
ครับ อืม
ทองคำเลยเนี่ยบอกเลยว่ามีความน่าสนใจมากในช่วงนี้นะครับเริ่มกลับมาร้อนแรงนะครับ
ครับ
อีกครั้งมาอัปเดตสถานการณ์ Brexit กันหน่อยนะครับหลังจาก ล่าสุดนะครับทางสมาชิกรัฐสภาอังกฤษครับเตรียมเสนอนะครับทางเลือกทดแทน Brexit ของนางเทเรซาเมย์นะครับก็จะประชุมกันในคืนนี้นะครับว่า ทางเลือกที่เหลือเนี่ย หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็เราก็มาติดตามการประชุมกันทุกช่วงนะครับเที่ยงคืนวันนี้ครับ
ครับ
ซึ่งนะครับคาดการณ์กันว่าขั้นตอนดังกล่าวเนี่ยมีแนวโน้มที่จะยืดเยื้อไปจนถึงสัปดาห์หน้าเลยทีเดียวนะครับในส่วนของประเด็น
อืม
Brexit นี้
ครับ
และถ้ามาดูในส่วนของประธานคณะกรรมการที่การยุโรปนะครับกล่าวถึง Brexit นะครับว่า เขาเต็มใจนะครับที่จะยอมเลื่อน Brexit ออกไปเลยวันที่สิบสอง
อืม
เมษายนเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
ไม่สามารถไม่น่าจะหาข้อตกลงได้ภายในวันที่ยี่สิบเก้าอยู่แล้วล่ะเพราะงั้นเขาก็
อืม
ยืดให้ได้ถึงวันที่สิบสอง เมษายนใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เนี่ยคณะกรรมการเขาบอกว่าเต็มใจที่จะยืดออกมานะครับเพื่อที่จะ
อืม
ให้ได้ข้อตกลงกันมากขึ้นนะครับอีกทั้งเนี่ย Brexit เองเนี่ย ประชาชนชาวอังกฤษเนี่ยมีการประท้วงกันอยู่เลยนะครับที่
ครับ
ไป ประท้วงกันตามท้องถนนเป็นล้านคนเลยนะครับ
อืม
แล้วมีการโหวตไม่เห็นด้วยครับถึงหกล้านคนผ่านทางเว็บไซต์นะครับ
ครับ หรือว่าเป็นไปได้ไหมครับคุณฟิลที่จะมีการโหวตลงประชามติเรื่อง Brexit ครั้งที่สอง
ก็เขาก็มองกันว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะในส่วนนี้แต่คือเบรกอังกฤษอ่ะอาจจะโหวตลงประชามติครั้งที่สองกันแต่สหภาพยุโรปเนี่ยจะเอายังไง
อืม ครับ
เพราะว่าเดิมทีเขาบอกแล้วไม่อยากเลื่อนนะครับ
อ่า อืม
ถ้าจะเป็นอย่างนี้ก็เหมือนจะเป็นการกลับคำพูดของเขานะครับ
อืมครับ
แต่บางคนก็มองอาจจะมองว่าถ้าหากไม่เลื่อนเนี่ยแล้วออกแบบโนดีลเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจอย่างมากดังนั้นอาจจะยอมเลื่อนดีกว่าหรือเปล่าในส่วนนี้นะครับ
ครับ
เราก็ยังให้น้ำหนักนะครับมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ แหละจริงๆเรื่องนี้บอกยากนะ
อ่า
ว่า มันจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนเป็น uncertainty อะครับ
ครับ
ในส่วนนี้
ต้องติดตาม
ต้องติดตามในส่วนของ Brexit นะครับอีกทั้งในวันพรุ่งนี้ครับและมะรืนครับจะมีประเด็นสงครามการค้ากลับมาอีกครั้งนะครับสหรัฐกับจีนเตรียมตัวคุยกันนะครับที่กรุงปักกิ่งในวันพรุ่งนี้นะครับก็ตัวแทนการค้าเช่นเคยครับโรเบิร์ตไลไทเซอร์มาคุยกับรองประธานาธิบดี
ครับ อืม
นะครับของจีนก็ คาดว่ายังไม่น่าจะได้ข้อสรุปเหมือนเดิมนะ
อืม
อีกทั้งเนี่ยโรเบิร์ตไลไทเซอร์คราวนี้เนี่ยเขาออกมาพูดนะครับถึงประเด็นสงครามเอ่อสงครามการค้าที่จะเจรจากันในวันพรุ่งนี้เนี่ยว่าผมไม่ได้ตั้งความหวังว่าจะแบบจะได้ข้อสรุปทันทีนะครับเรากำลังทำงานอยู่หากมีข้อตกลงที่จะยอมรับหรือไม่เราจะหาทางอื่นๆต่อไป
ครับ อืม
ก็คือหมายความว่า ครั้งเนี้ยเขายังไม่ค่อยหวังเลยนะว่าเราจะได้ข้อสรุปภายในทันทีที่ไปเจรจากันตั้งแต่ไม่เริ่มเจรจา
อ่า ครับ
ซึ่งในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยพูดอย่างนี้นะครั้งที่ผ่านมาเขาบอกอารมณ์แบบ คิดว่าน่าจะเจรจากันได้
อ่า
ใช่แต่ครั้งนี้ <laughs> ออกมาตั้งแต่เริ่มยังไม่เริ่มเจรจาเนี่ยพูดว่าไม่ได้ไม่ค่อยตั้งความหวังเท่าไหร่
อ่าก็รอดูนะครับอ่า
อ่าใช่ครับในส่วนนี้ซึ่งนะครับถ้าครั้งเนี้ยเจรจากันไม่ได้ก็มีข่าวออกมาว่าจะมีการจีนไปเยือนอเมริกาช่วงต้นเดือนเมษาอีกทีนะครับในส่วนนี้
ครับ อืม ครับ
มีข่าวนี้รอมาก่อนแล้วเนี่ย ก็น่าจะยังไม่ได้ข้อสรุปเหมือนเดิมในประเด็นสงครามการค้านะครับ
อ่า
ที่ในคืนนี้ครับมีตัวเลขเศรษฐกิจต้องติดตามครับเป็นตัวเลขของทางสหรัฐครับตัวเลขดุลการค้าประจำเดือนมกราคมนะครับคาดขาดดุลการค้าลดลงที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านเหรียญนะครับเดิมนี่ขาดดุลการค้าที่
อืม
ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย ล้านเหรียญครับ
ครับ
ค่ะที่ถ้ามาดูในทางเทคนิคกันหน่อยนะครับเป็นไงบ้างครับในช่วงนี้
ก็เอ่อ จริงๆถ้ามองระยะยาวๆหรือกลางๆกลางๆถึงยาวมันก็ยังเป็นเอ่อ uptrend อยู่
อ่าใช่ครับ
นะครับ low ก็ยังยกขึ้นเรื่อยๆนะครับฟิล ยกขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ก็ยังอยู่ uptrend แต่ว่ามันเป็น uptrend แบบ ไม่ค่อยผันผวนอ่ะ
อืม
ค่อยๆใช่ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับผมก็ถ้ามองกว้างๆหน่อยก็อาจจะเป็นกรอบ
วิ่งเฉยๆเรื่อย
sideway มากกว่า
ๆอ่าครับ
นะครับถ้ามองกรอบใหญ่ๆหน่อยนะครับก็ ตัว spot ยังคง sideway ในกรอบแถวๆยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย ได้ แต่ก็ยังไม่สามารถผ่านแถวๆ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ไปได้เนาะ
ครับ
เนาะประกอบกับค่าเงินบาทค่อนข้างที่จะ ผันผวนด้วยช่วงนี้นะครับ
ใช่ครับ
สถานการณ์บ้านเมืองเราก็
อ่า
ไม่ค่อยแน่นอนเนาะ
อ่าใช่ครับ
ก็ทำให้เงินบาทค่อนข้างผันผวน
อืมครับ
ราคาทองก็ สิบหกจุดห้า เลยเลยไม่ค่อยไปไหนก็ยังยืนเหนือแถวๆ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ได้
ครับ
นะครับ ก็ ลูกค้าทีนี้เชื่อว่าขึ้นมาแถวๆ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย เนี่ยหลายคนก็ take profit ไปบ้างแล้ว
อ่าครับ
ทำกำไรขายไปเยอะแล้วคาดว่าน่าจะรอซื้อบ้างแหละ นะครับผมก็วันนี้ผมให้แนวรับใกล้ๆเลยแถวๆ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญตรงนี้นะครับเป็นรับแรก บริเวณเส้นล่างของ Bollinger Band นะครับกรอบจะแคบนิดนึงเพราะว่าราคา sideway นะครับ ถ้าเป็นราคา เก้าสิบหกจุดห้า ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับตรงนี้รับแรกรับที่สอง
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด เหรียญตรงนี้นะครับ
อืมครับ
ถ้าเป็น เก้าสิบหกจุดห้า ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ส่วนแนวต้านผมมองต้านแรกแถวๆ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง เหรียญเป็นเส้นบนของ Bollinger Band นะครับถ้าเป็นราคา เก้าสิบหกจุดห้า ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย
ครับ
ต้านที่สองมองแถวๆ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด เหรียญนะครับ ถ้าเป็นราคา เก้าสิบหกจุดห้า ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ
อืม
กลยุทธ์ก็สำหรับคนที่มีทองหรือว่าซื้อไว้ก่อนหน้านี้แล้วและยังถือลุ้นต่อก็อยาก ให้ถือลุ้นไปก่อนนะครับผมมองว่าเงินบาทน่าจะกลับมาอ่อน
ครับ
ได้อีกนะครับและจะทำให้ราคา เก้าสิบหกจุดห้า แพงขึ้นนะครับ ส่วนคนที่ ขายหมดแล้วรอซื้อก็ลองหาจังหวะ ทยอยซื้อตามแนวรับนะครับบริเวณรับแรกนี่ก็ถ้าย่อลงมาก็อาจจะเข้าก่อนสักไม้เล็กๆนะครับ
อืมครับ
แล้วถ้าย่อลงมาอีกก็ไปรอไม้หนักแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด เหรียญเนี่ยอาจจะเข้าเยอะหน่อย
ครับ
นะครับกลยุทธ์ก็ยังมองย่อหาจังหวะเข้าซื้อนะครับส่วนคนที่อยากเล่นกลางถึงยาวก็ถือลุ้นได้นะครับผมน่าจะไปต่อนะครับ ก็สำหรับเราวันนี้เราสองคนมีเพียงเท่านี้นะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ